โอเคก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาฟาร์ม damage ด้วยกิวทาโร่นั่นเองนะครับผมสำหรับกิวทาโร่ของผมนั้นก็ไปแอบสุ่มมาแล้วก็ทำเป็นเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้ก็กิวทาโร่ของเราจะทำ damage ได้เท่าไหร่จะไปได้กี่ wave ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เอามาปั๊บวางตัวฟาร์มเงิน speed wagon เหมือนเดิมฮะ เลือกปกติโอ้โหสำหรับกิวทาโร่ช่วงแรกนี่ก็วงวงตีโคตรเล็กเลยนะดูดิ แทบจะตีได้ทีละตัวเออ อ่ะอันนี้ก็วางเออร์วินผิดไปอะ โลกไปหน่อยตกใจเห็นเลือดบ้านตอนนี้เลือดบ้านกลับมาเหลือน้อยแค่นี้อีกแล้วอะครับคุณผู้ชมดูดิ ประมาณร้อยกว่าอีกมั้งเนี่ยกลับมาเป็นอย่างนี้อีกแล้ว บ้านผมเกือบแตกโลกไปหน่อยกดวางไอ้นี่ไปเฉยเลยเออร์วินนะ โอเคเราฟาร์มตังเสร็จแล้ว อัพกิวทาโร่ตัวแรก ให้วงใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง โอ้อันนี้วงใหญ่ขึ้นแต่ตีช้าลง มาวางกิวทาโร่แปดตัว เรียบร้อยแล้ว ระยะตีตอนนี้ระยะที่แปดสิบนะครับวง เอ โอ อี ก็ ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปไล่วางหนวดดำกันอีกทีนึงตอนประมาณ wave สักหกสิบแล้วกันบางคนก็จะสงสัยนะช่วงนี้ผมหายไปไหนไม่มาไลฟ์สดเลยนะฮะ พอดีผมปรับเวลานอนอยู่มัวแต่ไปติดโปรเจกต์โปรเจกต์นี้นี่มัวแต่ไปติดทำโปรเจกต์ Minecraft อยู่ฮะ กว่าจะได้หลับได้นอนแต่ละวันคือแบบโอ้โห มันแบบยิ่งนอนช้าลงไปเรื่อยๆจากตอนแรก นอนเก้าโมงสิบโมงเริ่มขยับเป็นเที่ยงพอเที่ยงเริ่มขยับเป็นบ่ายสองบ่ายสามคือสรุป มันมันไม่ไหวครับตื่นมาไลฟ์ไม่ได้ ตื่นสายไม่ทัน ช่วงนี้ก็เลยพยายามปรับเวลานอนอยู่เนี่ยวันสองวันนี้แหละ น่าจะได้กลับมาไลฟ์สดละไม่น่าเกินวันศุกร์ใครยังไม่ได้บิวก็เตรียมตัวเลยศุกร์นี้เจอกัน โอเคกิวทาโร่ของเราอัพตันแล้วนะครับผมใช้ตังไปทั้งหมดประมาณสองล้านเก้านะครับ damage อยู่ที่เดี๋ยวรอ buff หายก่อนโอเค damage เจ็ดล้านห้านะครับผมอันนี้เวลร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ damage เจ็ดล้านห้า ระยะโจมตีเก้าสิบ อ่าเวลาโจมตีนะครับ สิบสามจุดสองห้า วิตีหนึ่งครั้งถ้ามันไม่ติดเลือดไหลนี่คือห่วยเลย ไอ้มันยังดีมันยังติดเลือดไหลไงครับก็ถือว่าไอไอความเร็วโจมตีก็ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ กับ damage ที่ได้ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ย วงโจมตีเนี่ย น่าจะใหญ่กว่านี้สักหน่อยนึงอะนะ จะดีมากเลย แอบเล็กไปนิดนึง โอเค ตอนนี้ผมได้กิวทาโร่ตันสี่ตัวแล้วนะครับผม แล้วก็วางหนวดดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด แล้วก็ตัวที่แปดนะครับ แต่อีกสักแป๊บหนึ่งสัก wave เจ็ดสิบเดี๋ยวจะเริ่มวางโกโจกับรอละ โอเค ตอนนี้ผมวางโกโจกับรอเสร็จหมดละ เราจะเริ่มการหยุดเวลารัวๆละ เพื่อเลี้ยง wave แล้วนะครับผม แต่มีตังขออัพก่อน ตอนนี้ก็ wave ที่เก้าสิบแล้วนะครับคุณผู้ชม มากดโกโจกันรัวๆครับผม เหมือนเขาจะแก้บั๊กแล้วนะ เฮ้ย เขาแก้บั๊กแล้วคุณผู้ชม งานหยาบแล้ว งานหยาบเชียเชียแล้ว โอเค แตกแล้ว เก้าสิบเก้า wave โอ้ เขาแก้บั๊กแล้วว่ะคุณผู้ชม โอเคได้ร้อยบีนะ ก็ถือว่าตึงอยู่ ถ้าเขาแก้บั๊กแล้วเนี่ยวิธีการเล่นมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาลองอีกสูตรหนึ่งดู รอบนี้ก็ได้ไปหนึ่งร้อยบีเก้าสิบเก้า wave ก็ถือว่าตึงใช้ได้แล้วนะสำหรับเจ้ากิวทาโร่นะครับผมก็ ลองเอาไปเล่นกันดูครับผม แล้วก็สำหรับ bug slow ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ไม่ bug แล้วนะ เออ ใครที่จะมาทำ bug ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ใครมีอะไรสงสัยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something.